สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะ วันนี้ซาร่าจะพาเพื่อนๆมาทำแกงพะแนงนะ ซาร่า จะมาทำแกงพะแนง อันเนี้ยสูตรของที่บ้านขายนะ แล้วก็ที่บ้านทำอย่างนี้จริงๆนะคะ เนาะเรามาทำแกงพะแนงกันนะคะไปมาดูกันนะคะ มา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 ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆมา เรามาผัดกันนะ เครื่องแกงนะ นี่ อันนี้เครื่องแกงเราทำกระทะนะ ทำกระทะนะคะ นี่มาดูในกระทะเลย นี่ เห็นไหมเราผัดเครื่องแกงกันนะ ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยนะ อันนี้คือแกงพะแนงนะคะ แต่ว่าพะแนงของที่เราไปซื้อมาเราไม่ได้ตำนะ พะแนงที่เราไปซื้อมาเนี่ยมันไม่ค่อยเผ็ด เราก็เลยผสมกับแกงแดงแกงแดงหน่อยนะคะ เนาะให้มันเผ็ดเนาะ เดี๋ยวขอผัดก่อนนะคะ เอาละดูนี่เราผัดแล้วนะ เราใช้หัวกะทิผัดนะคะ เนาะแต่หมูของเรานะเพื่อนๆ หมูของเราเนี่ย คือเราจะทำเปื่อยแล้วนะ นี่ที่บ้านทำขายแบบนี้นะ นี่เราจะต้มให้มันเปื่อยนะคะ ต้มแล้วก็ให้มันเปื่อยเสร็จนะ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเคี่ยวนะคะ นี่เราใส่ทำอย่างนี้นะ เนี่ยอร่อยนะทำเป็นพะแนงอร่อยนะคะ แบบเนี้ย เนาะ นี่มาดูในกระทะนี่ หอมจังเลยเพื่อนๆ โอ้อยากให้ได้กลิ่นจังเลย นะคะ เดี๋ยวเราใส่หมูกันเลยนะ ใส่น้ำกะทิอีกหน่อย นี่กะทิสดนะ เราอยู่เมืองไทยเราใช้กะทิสดนะจ๊ะ นี่เนาะหอมฉุนมากเลย อุ้ย หัวกะทิร่วง นี่เราใส่หมูมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เนาะหมูเราเปื่อยมาแล้วนะ นุ่มเปื่อยเลยกำลังดีเลยนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวซาร่าก็ขอปรุงก่อนนะ เนาะแรกเลยเราก็ใส่เกลือนะ ใส่เกลือนะคะ ไปสักหน่อยนึง อาหารไทยอ่ะมันต้องใส่เกลือนะคะ ถ้าเกิดไม่ใส่เกลือเนี่ยไม่อร่อยนะ ไม่เข้มข้นนะคะ นี่เราก็เติมรสดีไปนิดนึง นะคะ รสดีไป2ช้อน นะคะ นี่2ช้อนนะ เราทำเยอะนะ ไม่ใช่ทำนิดเดียวนะคะ แล้วก็พริกไทยหน่อยนึง หน่อยจริงๆเนี่ยเพื่อนเพื่อนๆดูเด็หน่อยเองหมดเลย นะคะ แล้วเราก็ รอให้มันเดือดนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บสักแค่นี้นะคะ นี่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  นี่ใส่ไปเลยนะ เขาต้องออก หวานนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวของเรา ก็จะใส่ จริงๆแล้วต้องใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึงนะ พะแนงอ่ะนะ ตอนนี้เราก็ไม่เอา เราเอา ใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึง นี่ น่ากินไหมเอ่ยค่ะ นี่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  โอ้โห พะแนงของเรานะ พะแนงหน้าฝนนะ น้ำท่วมไปหน่อยนะจ๊ะ อือฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะชิมกันนะ อุ้ยหอมจังเลยเธอ หอมมากเลยเพื่อนๆ ดูสิ นี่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  อย่างนี้อร่อยนะ พะแนงอย่างนี้มันต้องมีเด้งเด้งดึงดึงมีมันติดหน่อยๆนะเพื่อนๆ อันนี้สูตรโบราณเลยที่บ้านซาร่าขายนะคะ บ้านซาร่าขายข้าวแกงนะ ทำขายทีทำเยอะนะ อันนี้เราทำกินนะคะ ไม่ได้ทำขายนะคะ นี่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  โอ้โห พะแนงเรานะ อุ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน ใครมากิน มาได้เลยนะ ทำเยอะนะจ๊ะ ชิมก่อนนะ เลิศมาก นี่ อร่อยเพื่อนๆ จริงๆเลย หอมมาก นี่ นี่ เป็นไง เดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่หน่อยเนาะ นี่ ใบมะกรูดซอยนะ ใส่มะกรูดซอยนะจ๊ะ นี่ หอมๆไปเลย หอมๆไปเลย แล้วก็พริกนะ พริกซอยนะ เราใส่ไปเลย นะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้ากันตรงนี้เนาะ เดี๋ยวดูอีกทีเพื่อนๆ ปิดไฟ ปิดไฟ โอ้ ดูสิ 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 ใส่พริกใส่อะไรไปแล้วนี่ ปิดไฟแล้วนะ น่ากินไหมเอ่ย หอมหอมนะเพื่อนๆ อุ้ย รสชาติอร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ เนาะ นี่เห็นไหมคะ เอ้ยข้าวมาแล้วข้าวต้องมาข้าวต้องมา เนาะข้าวต้องมาแล้วล่ะ เนาะ นี่ข้าวต้องมานะคะ เนาะ มาเรามาตักใส่ถ้วยกันเนาะ มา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 ใครกินข้าวมา โอ้ยหิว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  นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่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  นี่ชุ่มชุ่มฉ่ำๆไปเลย เขียวหวานจะเอยพะแนงจ้ะพะแนง นี่มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาโรยตรงโต๊ะนะ นี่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  นี่ เนาะ เราโรยนะ เราผักชีนะโรยหน้าชุบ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 นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงพะแนง นี่เสร็จแล้วนะคะ เนาะ เดี๋ยวก่อน นี่พะแนงของเรานะคะ น่ากินไหมเอ่ยเนาะโอ้โห ทำง่ายๆนะสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะคะอันนี้พอดีพ่อซาร่าเนี่ยอยากกินนะคะอยากกินเขาบอกว่า ซื้อพะแนงมาให้พ่อหน่อยนะก็เลยว่าโอ้อยากทำให้พ่อกินเนาะนานๆเราจะมาเมืองไทยสักทีนะซาร่าก็เลยทำแกงพะแนงให้แกนะ ที่บ้านซาร่าขายข้าวแกงนะคะเป็นแม่ค้าเก่ามาก่อนนะคะเนาะแล้วก็ สุดยอดอร่อยความอร่อยนี่อย่างนี้เลยนะคะเนาะ นะนั้นเดี๋ยว ซาร่าจะขออนุญาตก่อนนะ เอาละค่ะเพื่อนๆซาร่าทนไม่ไหวแล้วหิวข้าวปกตินะซาร่ากินประมาณนี้นะบ่าย3 โมงแล้วก็จะไม่กินอีกแล้วนะกินข้าวบ่าย3 โมงแล้วก็ตกตอนเย็นก็ไม่กินอีกแล้วนะแล้วก็ซาร่าขอฝากคลิปนะซาร่าเยอรมันชาแนลนะคะเพราะว่าซาร่าเนี่ย ตอนนี้ก็มัวแต่ทำงานบ้านอยู่นะแล้วก็ ยังไม่ได้ทำคลิปไปนู่นไปนี่เลยเพราะว่าต้องรอสามีมาจากเมืองนอกก่อนนะแล้วก็จะไปเที่ยวกันนะคะเนี่ยนั้นซาร่าขอไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาร่านะคะ ซาร่าทำผิดพลาดประการใดเนี่ยซาร่าก็ขออภัยด้วยนะคะนะซาร่าขอไปกินก่อนนะอะไรจะน่ากินขนาดนั้นดูสิดูสิดูสิเอ้ย น้ำลายไหล นั้นโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ